ไทยยกระดับคำสั่งควบคุมจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา ทำให้ตอนนี้ดำเนินการปิดด่านอรัญญประเทศเร็วขึ้นกว่าปกติ เพื่อกดดันจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ไม่มีท่าทีว่าเขมรจะลดระดับการตรึงกำลังทางทหาร หรือถอยออกจากดินแดนไทยที่มีการรุกล้ำแต่อย่างใด งานนี้ถึงกับทำให้ชาวเขมรร้อง โดยสื่อของกัมพูชานำเสนอข่าวนี้เช่นกันผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจกล่าวว่าด่านอรัญญประเทศปอยเปตถูกปิดโดยฝ่ายไทยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่การปิดประตูชายแดนโดยฝ่ายไทยนั้นไม่ใช่การปิดอย่างสมบูรณ์หรือถาวร เนื่องจากประตูเหล่านี้ถูกปิดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาและเปิดอีกครั้งในเวลา แปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างยิ่ง วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกชี้แจงแนวทางปฏิบัติตามคำสั่งควบคุมจุดผ่านแดนทุกประเภท ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ล่าสุด โฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า การดำเนินการตามคำสั่งดังกล่าวมิได้เป็นการใช้มาตรการสูงสุดในทันที แต่เป็นแนวทางปฏิบัติแบบเป็นขั้นตอน โดยพิจารณาจากระดับความรุนแรงของสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ เน้นจากเบาไปหาหนักตามความเหมาะสม โดยแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลักดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง จำกัดการผ่านแดนโดยอนุญาตเฉพาะบุคคลที่มีเหตุจำเป็น เช่น การค้าขาย การขนส่งสินค้า แรงงาน และงานจำเป็นอื่น ๆ โดยจำกัดและเพิ่มระดับความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น นักพนัน หรือกลุ่มที่อาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย ขั้นที่ สอง ปรับลดช่วงเวลาในการเปิดปิดจุดผ่านแดน พร้อมทั้งกำหนดวันเวลาการเข้าออกอย่างชัดเจน เพื่อควบคุมความเคลื่อนไหวของบุคคล และกิจกรรมในพื้นที่ชายแดน ขั้นที่ สาม ปิดจุดผ่านแดนบางจุด โดยพิจารณาจากจุดที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีข้อมูลด้านความมั่นคง ที่อาจนำไปสู่การรุกล้ำ หรือการก่อเหตุจากฝ่ายตรงข้าม ขั้นที่ สี่ ปิดจุดผ่านแดนตลอดแนวชายแดน ในกรณีที่เกิดสถานการณ์วิกฤต หรือมีการรุกรานอย่างชัดเจน เพื่อควบคุมสถานการณ์ในระดับสูงสุด โฆษกกองทัพบกย้ำว่ามาตรการดังกล่าวได้มอบอำนาจให้กองกำลังบูรพาและกองกำลังสุรนารีเป็นผู้พิจารณากำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนและความปลอดภัยของประชาชนสำหรับประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงเช่นนักศึกษาที่เดินทางไปเรียนผู้ป่วยอยู่ในข้อยกเว้นตามประกาศนี้ซึ่งทางกองกำลังป้องกันชายแดนจะร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่พิจารณาให้สามารถเดินทางผ่านช่องทางได้ กองทัพบกขอให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนมั่นใจว่าการดำเนินการใดๆจะคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนอย่างรอบคอบและจะปรับมาตรการให้เหมาะสมตามพัฒนาการของสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามวันนี้ด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเริ่มปิดด่านเร็วขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถือเป็นมาตรการใหม่ย้ำว่าการเปิดปิดจุดผ่านแดนเป็นดุลยพินิจของหน่วยทหารหน่วยปกครองและตำรวจในพื้นที่ว่าจะดำเนินการอย่างไร ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร